จะเห็นได้ว่าทางกรมประชาสัมพันธ์ต้องการพัฒนาในทุกภาคส่วนในทุกด้านนะคะทั้งด้านบุคลากรแล้วก็ความรู้ต่างๆ เพื่อให้เป็นของขวัญกับประชาชนทุกคนค่ะ เรื่องต่อไปเราไปดูตลาดดอกไม้สดที่ติดอันดับของโลกนะคะ นั่นก็คือที่ปากคลองตลาดค่ะ ซึ่งกำลังจะกลายเป็นตำนานในอีกไม่ช้านะคะ หลังจากที่ทางกรุงเทพมหานครเดินหน้าจัดระเบียบทางเท้า บริเวณปากคลองตลาด เพื่อลดผลกระทบในด้านการจราจร โดยกำหนดให้ผู้ค้าต้องย้ายไปยังตลาดแห่งใหม่ ตั้งแต่วันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
กรุงเทพมหานครเดินหน้าจัดระเบียบปากคลองตลาดยกเลิกแผงค้าบนทางเท้าปิดตำนานตลาดดอกไม้สดติดอันดับโลกเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรที่ติดขัดและคืนทางเท้าให้ประชาชนส่วนรวมสามารถกลับมาใช้ประโยชน์จากพื้นที่สาธารณะได้เนื่องจากที่ผ่านมาได้รับการร้องเรียนว่ามีการตั้งวางสินค้าในที่สาธารณะทั้งบนทางเท้าและผิวการจราจร รวมทั้งมีการจอดรถเพื่อจำหน่ายสินค้าทำให้เกิดปัญหาการจราจรและยังมีปริมาณขยะสะสมแต่ละวันเป็นจำนวนมากรวมทั้งจะส่งผลกระทบต่อการสร้างชุมทางเปลี่ยนถ่ายระบบขนส่งมวลชนในอนาคต โดยในการหารือร่วมกับผู้ค้าจากปากคลองตลาดและเจ้าของตลาดแห่งใหม่ทั้ง3แห่งในการจัดเตรียมตลาดแห่งใหม่เพื่อรองรับผู้ค้าได้แก่ตลาดปากคลองตลาดสามารถรองรับผู้ค้าได้321แผงตลาดยอดพิมานรองรับได้798แผงและตลาดส่งเสริมเกษตรไทยรองรับได้150แผง รวมแล้วจะสามารถรองรับผู้ค้าได้กว่า 1,269 แผงซึ่งจะใช้เป็นพื้นที่รองรับและบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ค้าปากคลองตลาดทั้ง 1,163 รายได้ครบทุกราย และจะไม่อนุญาตให้ผู้ค้ารายอื่นที่ไม่มีรายชื่อทำการสวมสิทธิ์เข้าไปจำหน่ายสินค้าโดยเด็ดขาด ซึ่งในการจัดระเบียบครั้งนี้กรุงเทพมหานครแจ้งให้ผู้ค้าทราบล่วงหน้าแล้ว 3-4 เดือนโดยกำหนดให้ผู้ค้าย้ายออกจากพื้นที่ภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้พร้อมทั้งชี้แจงว่าทุกจุดที่มีการยกเลิกจะไม่อนุญาตผู้ค้ารายใหม่เข้าไปจำหน่ายสินค้าในบริเวณนั้นได้อีกและจะไม่นำไปทำกิจกรรมใดๆนอกจากเป็นเส้นทางสัญจรของประชาชน
ตามประกาศนี่ก็คือสิ้นเดือนกุมภานะครับ ก็ดำเนินการตามระเบียบเรียบร้อยในการยกเลิกนะครับ ก็เรียนยืนยันว่าเมื่อเราทำแล้วเนี่ยไม่มีการกลับเข้ามานะครับ ไม่ได้แปลว่ารายใหม่มาฉวยโอกาสทำให้รายเก่าเสียที่ไปอะไรไปทำไม่ได้หรอกครับ
ตลาดแห่งใหม่ทั้ง3แห่งจะจัดแบ่งโซนการค้าออกเป็นโซนสินค้าส่งและโซนสินค้าปลีกรวมทั้งมีห้องน้ำและที่จอดรถไว้ให้บริการเพื่อความสะดวกของทั้งผู้ค้าและผู้มาซื้อสินค้าพร้อมทั้งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ค้าซึ่งกรุงเทพมหานครประสานขอความร่วมมือให้งดเก็บค่าเช่าแผง1เดือนแรกเพื่อลดผลกระทบและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ค้าจากนั้นจึงจะคิดอัตราค่าเช่าแผงซึ่งเป็นอัตราเช่าเดิมที่ไม่ได้มีการเรียกเก็บเพิ่มโดยที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยังยืนยันด้วยว่าจะไม่มีการเรียกเก็บเงินให้เปล่าหรือเงินแป๊ะเจี๊ยะอย่างแน่นอนและหากพบการเรียกเก็บก็จะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ผู้ค้าก็บอกว่ามีการได้เก็บแปะเจี๊ยะนะครับ ก็ได้เชิญเจ้าของตลาดมายืนยันว่าไม่มีการเรียกเก็บแปะเจี๊ยะใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เขาก็ช่วยเหลือดูแลในการจัดระเบียบครั้งนี้ ผู้ใดก็ตามนะครับที่ทำตนเป็นผู้ที่มีอิทธิพลนะครับส่วนความมั่นคงเนี่ย ดำเนินการแน่นอนครับ
สำหรับผู้ค้าบริเวณปากคลองตลาดจะต้องย้ายออกไปจากพื้นที่ภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ และห้ามตั้งแผงค้าบนทางเท้า และผิวการจราจรตลอด 24 ชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป ซึ่งกรุงเทพมหานครคาดว่าภายหลังจากการจัดระเบียบ จะทำให้มีประชาชนเดินทางมาซื้อสินค้ามากกว่าเดิม พร้อมทั้งเตรียมขยายการจัดระเบียบไปยังบริเวณพื้นที่ใต้สะพานพุทธ ประตูน้ำ ราชเทวี บางลำพู และสยามสแควร์ด้วย